สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบกับช่องน้องอัมพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมอามวย เพิ่นอามวยอยู่ พากันเฮ็ดอีสังเนาะน่ะ
นี่มาเลยดิน่ะ บอกแม่
เฮ็ดอีหยังอันนั้นน่ะ ห่อขนม
เขากำลังจะมา เราอยู่ภายในมาเจ๊เปล่า
สบายดีพี่น้องนะแม่
น้องมวยก็ห่อขนม โอ้ย เซาแล้วเนาะ
อยากขนมบ่
ขนมหมกพี่น้องเอ้ย
อะไรเขายังไม่ได้มีผม
เฮาบ่ฮู้เรื่อง เฮาได้แต่หัวนำ
มากินขนมเด้อ
อ้าว ยังบ่ทันได้กินนะ ก็นก
กำลังบอกให้มากินก่อน
เดี๋ยวได้ข้าวเดี๋ยวก็หลังมา
ห่อขนมหมกพี่น้องเอ้ย เป็นอะไร เป็นอะไรจะบ่ให้เห็นน่ะ
ไปแล้ว ไปแล้ว ป้าดูทางนี้หน้าดำว่าซั่น
ก็ปิ่นมาเบิ่งว่าดำขาวเขาเจ้ากัน
เอายายเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
เลือกเทา
โอ้ ต้องเลือกเทาทางนี้ เทาอีพอเอามาน่ะ น้อยเดียวว่ะ
ลาบเทาแมลง
ผมพลังขนมเรา
พลังมันที่ใจเนาะ
ห่อขนม น้องมวยก็ห่อเป็นบ่
ปั้นซื่อๆ
ปั้นซื่อๆ พี่น้องเอ้ย บ่ได้ห่อว่าซั่น
ได้แต่ปั้นกับแกะกิน
<laughs>
มีผู้แกะกินอีก เออ มื้อนี้
ห่อเองมื้อนี้
มีแต่ผู้ห่องามๆ มึงด้วยค่ะ
เนาะ เอาเด้อพี่น้องเอ้ย มาให้กำลังใจ
งามเลยพี่น้องเอ้ยบอก
สู้เฮ็ดนี่ แม่จิเว้า
ก็เลยอันนั้นเนาะ บ่ บัดนั้นเบิ่งในโทรศัพท์เนี่ยแต่แขวสิ
มีแต่แขวบ่
เพิ่นสิตื่นเอาไผเอาหูเพิ่นว่า
มากับเอื้อยบัวไลพี่น้องเอ้ย มาไปบัวไลก็มานำพี่น้อง จ้า แต่ตอนนี้เอื้อยบัวไลสิเป็นมือกล้องนะ เฮาก็สิไปห่อขนมได้พี่น้องเอ้ย องุ่นนอนแล้ว
ไผสิขี่มานะ
เอ้า
เออ ตัวมันตัว
มันตื่นไวแท้นะ หาก็มาเหาะทางนั้น เพราะว่ามาหั่นน่ะ โอ้ย ผู้หน้าก็บูดๆ ซะ ตาเด็ก
ตาเด็กใส่เลย เด็กใส่หายแม่
หัก
ได้ก็พอ
แกงแล้วก็ห่อ
ถ้วยหนึ่งก็พอเอาขึ้นมาพี่เขาก็บ่กินปานใดดอกยันผู้มัก เราจนว่าลงทุนไปหาเอาผู้
โอ้ยเราก็หามาพี่
ก็เลยจังหวะนะ
อย่า ไปไปดูเอาไว้ อุ้ยตาเจาะนี่บ่ได้ยังมีคนหลาย
อืม
ยาหนูจะขึ้นแล้วก็
เอาได้สิหายนะ บ่ป้าอีกได้ยันคนหลาย
แม่
พี่อะไรนะ
เออ
เงาะก็เป็นคน
โง่เนาะอีกอะ
อันลูก
อืม
สิหายอีกแล้ว
สิหายเห็นคนหลาย
แม่มา
เห็นคนหลายถึงเงาะแม่
แต่ผู้ห่องามเนาะ ผู้ห่อได้งามๆนะ
ขนมแล้ว
ห่อได้งาม
บ้านน่ะจะโอ้ยจะมีหัวก่อนเด้อสาดไหน
ไป
เด้นี่ปิ้นมาได้แล้ว
ปิดหน้าไปใส่ว่าปิดหลังไปใส่
พ่องาม
นอนเลยใช้โทรศัพท์เลย
ใส่ให้แน่นี่
เฮ้ย
ล้างตู้ล้างตู้
ล้างตู้ว่าซั่น
นั่งตู้อยู่ใช่ป่ะ
ล้างตู้นี่
อยู่ไหนนี่
ลูกปิ้นล้างใส่สลังเงียบปิ้นหน้ามากกว่าเขาเจ้าจังก็เห็นเลยปิ้นหน้าเบิ่งดีกว่า
กินไปแน่เอาไรตัวเองให้แขวงามนี่
เอากันเลยแถวเขาก็โถอยู่เนาะ
นี่เองว่ะ
ว้าดพี่น้อง
อะไรเบิ่งเลยก็อันเอ้ยข่อยละข่อยหัวเลยข่อยเอามันอยู่กูบ่ได้
ห่อขนมพี่น้อง ใส่ใจบักพร้าว เอาเขาเห็ดเอาบดเขา
เขาบอกเขาแล้วเขา
มันอ่อนบ่
อ่อนงามงามเลยพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยก็ได้อยู่อันบ่ปิ้นหน้ามัน
ปิ่น
หน้าขาวโพดเนาะ
ปินหน้าป้าน่ะแม่เว้าแล้วก็ได้
ปิ้นหน้าหน้าขาวปิ้นหน้ามาเบิ่งดูแอนแล้วเบิ่งไก่ไก่
ว้า ขาวอยู่เด้อเด้อ ขาวเด้อเด้อ
น้องเอ้ย
เสือเหลืองนะเสือเหลืองนะปินไปได้ยังบาท
พี่น้อง
หน้าดำ ส่งแต่เขา
น้องหัวน้องน้อง เซล น้องมวยเศร้าแล้วนางหัวขนมแล้ว
บางคนก็ถามว่าน้องมวยคือไผแม่น เมียของเงินบักควันบอกว่าบ่แม่นเด้อว่ะ
คนละมวยเนาะ
คนละมวย
มวยนะพี่น้อง
แต่ว่าคนเฮาก็ซื้อคือกันเลยใช่ไหม เฮ็ดขนมหมกพี่น้อง
ขนมมกภาษาไทยเอิ้นหยัง
ฮะ
ขนมมกคือกันบ่
ขนมเทียน ตัวนี้เนี่ย
เออ มะพร้าวจักหน่วยอะ
หาหน่วย
หมวย
หน่วยพี่น้อง
หมวย
ยังคือในอันในมือน่ะ
เอา เรา50 ปีผู้ใดลอย แต่เราก็บ่ได้เฒ่า
บ่ เอ้ยติดต่อให้น้องมวยเด้อ
ใคร
เอาบ่าว
ป้าด56ผู้ใด
บ่าวเกาหลี
เอาหลุด
ฉันว่าภาษาผม
เราเป็นคนไทย เราเป็นคนไทย
เราเป็นคนไทยเราไปอยู่เกาหลีบ่เออไปอยู่เกาหลี
เอาโลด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 
เอาน้องมวยพี่น้องเอ้ย
เอาโลด
ไปหยอกน้องมวย
พี่น้อง
พออารมณ์ดี
เอาหยอกน้องมวยสิ
มาเพมัน
มามาสิใส่
มันบางบาง เขาบอกว่าใส่ใส่หลายๆว่ะ
ใหญ่ออกมา
เขาอันนี้เขาเบิดละบ่
เขาบอกว่า เขาบอกว่าเอาใส่ใส่หลาย
นี่นะแม่เฒ่าหาน้องมวย สวรรค์สาวดอน อันนั้นแม่แม่เป็นเฒ่าแหลม ผู้เสือกล้ามนะ แม่เฒ่าอันนั้นเด้อ แม่น
เก็บมา
ไก่หน้า
ไปนะ
ควรเสือเรื่องอันคือสิบ่อยากจักอยู่แล้วน้องหันหลังใส่
อยากมีของใหม่เลย
องุ่นเอ้ยขึ้นมาพี่ลูกหล่ะ
หุ่นดีเดียวนี่นะ
ไม่หรอก
ตอนที่นะตุ้ยกว่านี้เจ้า
พอหาพาไปผูกพอหาเดี๋ยวจะเอามา
แต่ว่าเขาจ่อยตะกี้
ให้บอกจะพาเอาขึ้นมา
น่ะ
เพราะว่าจะตุ้ย
เริ่มเบแล้ว
อ้วนจ่อยนะ
เห็นแต่ท้ายท้ายหนารถเขาใหญ่ไปแล้วแทเวะแทเวะแล้ว
พี่นานี่ช่องพี่นานี่ ขี่รถ
ซ่อนท้ายซ่อนหนาบ่
จับลูกบินเลย
พวกเดียวเองพ่อเลย
เอามันเลือกก็เห็ดใส่หัวน้ำ หัว
ถึงน้อยเนาะ
เอาอันสองคนเลยพ่อแหละ
เอาไล่
หัวเด้นะวันนะหัวเจ้าเอามาใส่หัวนะ
แวบเอามานี่ แวบมานี่
ร้อย
นี่ในใช้โทร
เขามานี่
รถขึ้นรถบ่มาไว้
เออเขามาพี่เนาะ
คือบ่มาไว้ทางหน้าเฮือนพี่
นี่เนาะ
จุ้งเข้ามา
งามโอ้
เอาเราเรือ
ย
สวยๆเหลือเห็ดลายดี
หวดพี่น้องเอ้ย
ต้นเนื้อทางอาญา
ดีได้
ต้มหน่อไม้บ่อน
ตัก
เจ้าคีบออกก่อนมันอันนั้น
เงาะเงาะบ่ได้ละแม่
เงาะแล้วบ่มาเลย เมือนำลุงอีกแล้วบาดนี้
เงาะแล้วก็เนาะ บ่ปากบ่เว้า
ตาเจ้าบ่ภาพ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
คือผู้ใด คือพ่อคือแม่
บ่สนอีกได้
ไปโลดอีกไป จังได๋ไปสิ
สนเนาะ
บ่ทันได้นอนบ่อิ่มบ่จัก ถ้าก็มานอนบ่ได้ เมือไปนอนโลด
กันมันติด กันขนมติดใบตอง มันยาก
ไผมาไผนะ
มาเขาเจ้าหลายคน
ห่อขนมกะม่วนได้พี่น้องเอ้ย หลายผู้หลายคน
สอง สี่ หก แปด 10
นี่
11
ละไม้ละมือ
11 คน
โอ้ยพี่น้อง
ต้องนะ เหยื่อยังหลายเนาะ เขา
หลายเติบ
เขาหลายเติบบ่
ยังหลายอยู่
นั่น
บอกว่ามันบ่คุณนะ มันนี่แค่ทำทาน
ใช่สิได้แหละมาอาดลกการ มีแต่เพิ่นแหละเว้า
เออ ก็เลยว่าเพิ่นเนาะ เก่งว่าเป็นเนาะ
เราขี่รถ เราขี่รถจักรไปที่ขอลูกกา เราขี่ไป
เอาละการ เอาละ เพิ่นเป็นผู้เว้า
เพิ่น
จำพอแล้ว
พี่น้อง
เออ เราขี่รถนะ เทโน่นะ
ตาแมวนะ หัวขาวน่ะ
มันเบิดก็ไปเอาเองพี่น้องเอ้ย เอาน้ำใส่ในเพิ่นก็มาคือหลาย อันสวรรค์น่ะแท้ๆ เด้ สวรรค์น่ะกันเว้าน่ะตำพุดตำ
เขาบ่ท่วมน้ำพี่น้องเอ้ย
เขาเย็นเบิดบ่ จังว่าคือมาหลายแท้ อันนั้นน่ะก็บ่นึกเมิด ก็บ่นึกเมิด
เฮ้ย ไผอันห่ออันสะดอนบ่ ห่อคืองามแท้เฮ็ด เออ งามเนาะ เออ
อันห่อข้าวต้มบ่เป็น ห่ออยู่คือห่อนั่นแหละ ห่อปลาแวนห่อนั่นแหละ
ขาจะเอาโลดมาทำนั้น
จักโมงจักยาม
4 โมง เออ
4 โมงเนาะ
โอเคพี่น้อง
ซื้อเลขบ่
เออลืมเลยได้ว่าซื้อเลขนี่
แต่บ่ได้ฟันบ่เอ้ย
อย่าถามเรื่องฟันก็ลืมเลย
พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องหมวยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ซองน้องอัมเนาะแล้วก็ซองเอ้ยบ่ไลนำพี่น้องเอ้ย
อยู่ดีมีแฮงมาทุกคนทุกคน
ดีมีแฮงจ้าสบายดีจ้า